ครับเมื่อคุณเข้ามาที่นี่แล้วนะครับชุมทางสยามยิปซีนะครับคุณเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยคุณจะเจอกับซุ้มประตูเมืองก่อนนะครับซึ่งซุ้มประตูเมืองนี้ครับเขาว่ากันว่านะครับเขานำเสานะครับเสาที่มาทำเป็นซุ้มประตูเมืองเนี่ยเกิดขึ้นจากที่บรรจุกระสุนตอร์ปิโดในปี หนึ่งเก้าสามสอง นะครับนี่ฮะใหญ่มากเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ในบริเวณนี้เนี่ยถ้าคุณเข้าไปดูหรือขึ้นไปดูเนี่ยมันจะมีจุดที่บอกว่าเป็นลิ้นบรรจุนะครับเป็นลิ้นยิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาตัวนี้เนี่ยเราทำขึ้นมาเราเอาเราเอานะครับเอาที่บรรจุ กระสุนตอร์ปิโดนะครับปี หนึ่งเก้าสามสอง ขึ้นมาทำและส่วนด้านบนเนี่ย เราก็เป็นโลโก้ของชุมทางสยามยิปซีนะครับซึ่งจะบอกเกี่ยวกับเรื่องราวของคาราวานนะครับกองคาราวานที่มีการเดินทางนะครับมีการย้ายถิ่นฐานนะครับแล้วก็เกิดการทำมาค้าขายแลกเปลี่ยนเกิดการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับคุณจะสังเกตเห็นนะครับ เป็นเรื่องของมีกระโจมนะครับเป็นการอยู่อาศัยนะครับแล้วก็มีรถม้านะครับซึ่งเป็นการเดินทางมีเรื่องของดนตรีนะครับมีเรื่องของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นที่ชุมทางสยามยิปซีแห่งนี้นะครับเรากำลังจะสื่อและบอกว่าที่นี่เนี่ยคือกองคาราวานที่สามารถที่จะต้อนรับนะครับคนมาเยือนมาเยือนเราและเราสามารถที่จะเดินทางไปหาผู้คุณก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่จึงเกิดเป็นชุมทางสยามยิปซีครับ
สวัสดีครับ ชุมทางสยาม เอฟ ซี ครับผม ผมก็เป็นตัวแทนคนหนึ่งนะฮะที่จะพูดถึงเรื่องราวของการเดินทางของกลุ่มยิปซีกลุ่มนี้นะครับ ใช้เวลาร่วม ยี่สิบ ปีดีกว่า เท่าที่ได้เข้ามาสัมผัสเรื่องราวของ backpacker เรื่องราวของกลุ่มคนที่เล่นรถคลาสสิกแล้วก็ชอบมีจินตนาการความฝันนะมีอุดมการณ์แล้วกัน ส่วน การรวมตัวของพวกเราเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าแค่ตลาดเพราะว่า ทุกอย่างคือ จินตนาการความฝันความฝันไม่มีวันหมดอายุนะฮะเรามีโอกาสได้เจอคนหลายๆคนที่มารวมกลุ่ม เนี้ยมีความฝันคล้ายๆกันนะฮะที่จะรวมอยู่แล้วสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นตัวของตัวเองออกมาในพื้นที่ในชุมทางสยามซีแห่งนี้เนี่ย ด้วยความเป็นตัวเองนะฮะแต่ไม่ได้มีการ พูดถึงเรื่องเงินมากมายอะไรนะฮะเราพูดถึงความสุขที่เราได้ทำมากกว่าในขอบเขตพื้นที่ของชุมทางเนี่ยคุณแสดงออกได้ซึ่งความฝันของพวกคุณนะฮะการรวมกลุ่มของของของพวกเขาเนี่ยมีทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องส่วนผมเองเนี่ยเป็นยุคกลางนะฮะที่มีโอกาสได้รับรู้เรื่องราววัฒนธรรมในยุคอดีตนะฮะก็คือต้นแบบความคิดของผมเนี่ย มาจากรุ่นพี่หลายๆคนนะฮะแล้วนำสู่การเชื่อมต่อในชุมทางแห่งนี้เนี่ยสู่ยุคใหม่นั้น ที่นี่น่าจะเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้แหล่งคัมภีร์นะฮะของข้อมูลหลายๆด้านตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงยุคปัจจุบัน ที่นี่อยากให้เป็นแหล่งเพาะกล้าพันธุ์กลุ่มคนใหม่ๆเข้ามาเรียนรู้เรื่องราวว่าทำรุ่นเก่าว่าเขารวมตัวเขาอยู่เขาสร้างเขา ทำมาหากินในรูปแบบที่ตัวเองเป็นตัวตัวเองเนี่ย เป็นแบบใดเป็นเช่นใดนะฮะและมาเรียนรู้มาศึกษาพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะให้ข้อมูล และ ถ่ายทอดเรื่องราวเป็นสะพานกลางระหว่างยุค อดีตและยุคปัจจุบันนะฮะและยุคและความความที่เรามารวมตัวเนี่ยเราก็อยากให้เด็กๆรุ่นใหม่ในอนาคตเนี่ยได้ซึมซับรับรู้ถึงข้อมูลที่เรามีเนี่ยใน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 สิ่งที่เราสร้างมาเนี่ยในในที่ผืนนี้นะ มันมันไม่มากก็น้อยเรามันมันคงไม่สำเร็จในยุคเดียว เราสร้างจาก จินตนาการความฝันของคนยุคเก่านะฮะถึงแม้ไม่สำเร็จในยุคของของพวกเรานะฮะก็หวังใจเหลือเกินว่าน้องๆที่เข้ามา รู้จักพวกเราเนี่ยจะนำเอาเรื่องราวที่พวกเราสร้างไว้เนี่ยเข้าไปสร้างอีกยุคต่อไปข้างหน้านะฮะ เราไม่ได้มีแค่ แค่แค่การทำมาหากินอย่างเดียวเรามีเรื่องราวของวิถีการดำเนินชีวิตทุกรูปแบบนะฮะมีความฝันมีจินตนาการนะมีขอบเขตความคิดเฉพาะ นะในในในความเป็นตัวเองนะครับมามาดูศิลปะของพวกเขามาดูดนตรีมาดู กลอนมาดูเพลงของพวกเขาที่เขามาแต่งที่เขามาพูดถึงพวกเรากันต่างคนต่างพูดถึงกันและกันเลยว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องของตัวเองนะเราจะให้คนอื่นเนี่ยเราจะให้ผลงานที่เราทำเนี่ยให้คนอื่นพูดถึงเราก็จะพูดถึงในเรื่องราวของคนอื่นที่คนอื่นสร้างไว้สิ่งดีๆนะฮะหยิบยกกันมาเล่าเรื่องกันและกันในชุมทางสยามซีแห่งนี้นะครับ ก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับพี่น้องแล้วก็ น้องๆรุ่นหลังๆนะฮะเข้ามาเข้ามา เดินทางเส้นนี้ด้วยกันมาเดินทางใน ในถนน ยิปซีแห่งนี้ด้วยกันนะครับมันซึมซับรับรู้มารักกันไว้มาสามัคคีกันไว้นะฮะเหลือน้อยแล้วอย่าให้มันกลายเป็นเพียงแค่แค่ความคิดนะครับมามาสร้างฝันด้วยกันมารวมตัวกัน หวังใจเหลือเกินว่าทุกคนจะเป็นไปได้ฮะเราเป็นเพื่อนกันเรามีความรักเรามีความฝัน ผมมั่นใจว่าเราจะไม่ได้เดินคนเดียวครับ ทำขึ้นมา ด้วยด้วยด้วยความไม่พร้อมเท่าไหร่นะแต่ว่ามั่นใจว่าทุกคนเข้าใจและ ร่วมมืออยู่แล้วเราก็เลยกล้าที่จะกระโดดเข้ามาทำงานในระยะเวลาสั้นๆแห่งนี้ ด้วยเวลาเพียงหนึ่งอาทิตย์ที่เตรียมงานทั้งงานคอนเสิร์ตยิปซีมิวสิคแคมป์ด้วยดนตรีสามสิบวงสามวันสามคืนรวมไปด้วยงานแกรนด์โอเพนนิ่งตลาดแห่งนี้เนี่ย ใช้วิธีนั่งใช้วิธีใช้ใช้ใช้ข้อมูลนั่งประชุมกัน สองครั้งแล้วก็ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ในการจัดเตรียมงาน ก็เป็นอะไรที่เล่นสดซะมากกว่าคือเราแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าทุกวัน แต่พี่ชอบนะเพราะว่าการแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยทำให้เราเนี่ยรับคมความคิดเรา แล้วก็ สามารถที่จะ รู้ถึงความรู้ถึงการสร้างทีมเวิร์คขึ้นมาว่าในความที่ไม่พร้อมเนี่ย ในเวลาที่ไม่พร้อมเนี่ยนะเราสามารถที่จะให้ใครบ้างที่จะบริหารกลไกปัญหาทั้งหมดเนี่ยใครคนไหนเราจะได้มานั่งคุยกันว่า ใครที่มีศักยภาพในการ ทำงานในระยะเวลากระชั้นชิดแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยดีกว่าที่จะทำงานบนความพร้อมถ้าพร้อมทุกอย่างเราไม่เจอปัญหาเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าการแก้เป็นยังไง นี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ชอบชอบในส่วนตัวเลยนะว่าทุกอย่างถ้ามันถ้ามันสามารถเหตุแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เนี่ย มันหมายความถึงว่าเราจะไม่ตกใจและและตื่นเต้นกับเหตุการณ์ใดๆอีกแล้วเพราะเราเจอมาหมดแล้วไงเราอยากอยากจะให้งานพวกนี้เกิดขึ้นแบบสดมากกว่าถึงแม้ว่าฝนตกเวทีดนตรีเลื่อนเราเลื่อนเวทีเราเลื่อนเก็บเครื่องเสียงเราเซตทุกอย่างให้ ให้เป็นไปตามธรรมชาติเลยเห็นไหมฝนตกเราเลื่อนเลื่อนสดเล่นต่ออะไรผิดพลาดยังไงเราแก้ไขหน้างานแล้วก็เราดันต่อได้มันมันคือมันคือรูปแบบหนึ่งของของสไตล์ยิปซีอยู่แล้วที่พวกเราชอบนะแล้วงานพวกนี้ ที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยเรามองว่าดนตรีเนี่ย น่าจะเป็นสื่อกลางสำหรับการรวบรวม ทุกๆความฝันทุกๆอุดมการณ์มาอยู่ร่วมกันโดยใช้เสียงเพลงเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งกลางมันมันเป็นส่วนกล่อมเป็นส่วน ส่วนผสมที่มันเคล้าคลึงแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยมีจิตใจที่ละมุนอ่อนโยนแล้วก็รับรู้ถึงเรื่องราวของพวกนี้ได้ง่ายกว่าที่จะไปนั่งสอนนั่งบอกทีละคนทีละคนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นดนตรีที่เรานำมาในในในการ grand opening ตลาดยิปซีแห่งนี้และดนตรียิปซีมิวสิคแคมป์เนี่ยมันมีจุดเริ่มมาจากอะไรว่าจุดเริ่มจากคนที่มีความหลากหลายแตกต่างแต่สามารถอยู่ร่วมกันได้มันไม่มีศาสตร์ข้อไหนหรอกที่สอนให้คนพวกนี้อยู่รวมกันมีแต่คนเหมือนกันอยู่รวมกันแต่พวกเราไม่เหมือนกันเลยสักนิดเดียวแต่ใช้อะไรฮะที่มาอยู่รวมกันในเรื่องราวของของชุมชนแห่งนี้ชุมชนยิปซีชุมชนที่เป็น ยิปซีมิวสิคแคมป์เนี่ย ความศรัทธาซึ่งกันและกันความให้เกียรติซึ่งกันและกันการแบ่งที่ว่างของพื้นที่ของตัวเองเนี่ย ให้คนอื่นเข้ามาแสดงออก พี่มั่นใจว่าเราและเขาจะเข้าใจในสิ่งเดียวกันนะฮะแล้วขอบคุณพื้นที่ตรงนี้ขอบคุณอาชัตโตปูนะครับที่ให้ โอกาสให้สถานที่ให้ เงินทุนในการสร้างฝันให้พวกเราได้ได้ทำตาม จินตนาการของพวกเรานะฮะมันมันคงเกิดขึ้นไม่ง่ายนักกับการที่ต้องใช้ทรัพยากรบุคคลมากมายมาหลอมรวมทำงานสิ่งเดียวกันนะฮะตรงนี้อาจารย์ก็ให้ให้ให้โอกาสพวกเรามากมายฮะน้องทุกคนมีโอกาสได้รู้จักกันกลุ่มคนทั้งประเทศได้มีโอกาสได้มาสร้างงานร่วมกันนะฮะ ชาวต่างชาติ รูปผู้หญิงผู้ชายต่างจิตต่างใจต่างวัยเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามารู้จักกันและปฏิสัมพันธ์ร่วมกันในสิ่งดีๆที่นี่นะฮะชุมทางสยาม เอฟ ซี พี่หวังเหลือเกินว่า อยากจะให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ย รักษาระยะรักษาคุณภาพรักษามาตรฐานไว้ ให้นานเท่าที่เท่าที่เวลามันจะเอามันไปนะฮะเพราะเวลาเราสร้างเรายากนะฮะแต่ว่าการรักษาไว้อะมันยากกว่าเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรักษาไว้ซึ่งรูปแบบแบบนี้ไว้ให้นานที่สุดนะครับเพราะผม ผมผมเองผมก็รู้ว่ามันเวลามันต้องพาทุกอย่างเปลี่ยนไปอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราจะรักษาซึ่ง ว่าทำเช่นนี้ไว้ให้นานที่สุดเพื่อจะได้กลายเป็น พื้นที่ที่ทุกคนได้เข้ามาแล้วได้มารู้จักกันนะฮะได้มาศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองสร้างในความฝันของตัวเองซึ่งกันและกันนะฮะเราจะร่วมกัน ยืนหยัดที่จะต่อสู้ให้รูปแบบแบบนี้คงไว้ซึ่งความเป็นพวกเราให้มากที่สุดครับผม